สวัสดีครับผม กลับมาพ้อกันเนาะครับพี่น้องกับผมช่องทิดชัยครับ มาเลาะโคกคือเก่าแล้วครับเมื่อน่ะเมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนพี่น้อง แต่กี้มีเห็ดอุบุเหมือนแต่เขาเห็นแล้วละดอกหนึงท่านมีอย่างพี่น้องตาเป่าอยู่น่ะ พึ่งยางมาฮอดห่มเห็ดครับ ดอกแรกแหกบานของเขาครับ เป็นเห็ดกอนะครับ พี่แหละพี่น้องโคกซับมงคลพี่แหละครับ เป็นเห็ดกอดอกแรกของเขา ท่านได้มีหอดใบตองห้องก้นกระตาอยู่พี่น้อง ดอกตุ่มหนึงน้อยๆนะครับ กลับไปรุ่นที่เบิ้งน้ำกันแล้วเนาะครับว่า เขาสิหมานบ่มือนะนี่แหละเห็ดเฮาชุดแรกของเขาได้สองดอก เห็ดกออีกครับ ตูม นี่ที่เป็นดอกบานครับ แต่แข็งดีอยู่ครับ ไม่ปลูกหญ้า มันมัน อุ้ย ขาก็เป็นตะลุยกันเนี่ยเห็ดผึ่งครับ เห็ดผึ่งครับ ดอกหนึ่งอยู่ใต้ขอนไม้ ใส่ดอกเห็ดกระดอกเรียวนั่นเลย อืมเน่าพี่น้องพวก ถ้าเกิดแต่หึงพวกเน่าเต็มเลยพวกน่ะ มันบ่ได้มานะว่าคั่นน่ะ โอ้ออกไหมพี่น้อง ยังมีตอมยาวๆอยู่ แล้วพ่ออีกสามดอกครับ อืม อย่างงามเลย อย่างงามครับพี่น้อง ว้า ผึ่งอีกครับ ผึ่งเหลือง นกยุงหน่อย เห็ดกออีกครับโอ้ดอกงามครับ แดงใสจ่อยเลย ป๊าดเห็ดกอดอกนี่ไหม ปื๊ดขา ไงเลย เก็บเห็ดท่านกันพี่น้อง เป็นหนึ่งกัน หนึ่งตำน้ำพริก อันนั้นเดี๋ยวแก่แน่ละ ได้สี่ดอกนี่แหละ เห็ดกอครับโอ้ฝนตกใส่พี่น้อง โอ้ <laughs> ขาฝุ่งดงเลยคอแห้งเลย อืม นกยุงอีกดอกครับ ผึ่งเหลืองครับ ปื๊ดเบิ่งเห็ดหมูนี่ เลี้ยงกันสางหลังอยู่พี่น้องสี่สองสามสี่ สี่ดอก อืมดอกกำลังงามเลยครับ เห็ดกออีกดอกหนึ่งครับ เห็ดกอใหญ่อีกครับ ดอกเบ้อเร่อเลย กออีกครับ ตูม ดอกตูม อืมผึ่งแดงงามๆ อุ้ยหอยอุ้ย ผึ่งนกยุงครับเหลืองอุ้ย คุณดอกนึงหน่อยๆ เห็ดกออีกดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ่งไข่ครับ ผึ่งแดงครับ โอ้คนนึงหน่อยๆไหนคุณ อืมนกยุงหน่อย โอ้เห็ดกอดอกนี่ไหม มันตาหน่อยหน่อยบ่เต็มตามตินะ อืม บ่ขึ้นเลย เห็ดกอดอกนี่คือมาเกิดยุงสิคือบ่เคยมาเกิดอีกเทื่อ เห็ดหน้าขาวเกิดอยู่ห่มเห็ดหน้าขาว เห็ดหน้าขาวดอกแข็งๆนะ อืมแล้วโงกเลียงตุ่มหนึงครับ เกิดอยู่ห่มเห็ดหน้าขาว นกยุงหน่อยดอกหนึงครับ เห็ดกอดอกหนึ่งครับเอ้าอหย่างกินมันขาเหลียหน่อยเดียวหนึง ล้างหน้าล้างตาซื่นใจพี่น้อง ผึ่งแดงดอกหนึง เห็ดกอครับโอ้อย่างงามเลยครับ แฝดใช่ไหม ดอกหนึ่งอยู่ถึงครับจุ่มหนึ่ง โอ้จุ่มนี่อยู่กับทางไหนคนเหยียบเป็นเน่า สามจุ่มงามๆครับ นกยุงอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดกออีกครับ โอ้เขีย สองอัน เห็ดกอครับ บังปลาหญ้า อีกจุ่มหนึ่งครับห่มเดียวกันอยู่คนละมุม เอาละครับพี่น้องบนนะมาฮอดรถฮอแล้วครับ กลับบ้านแล้วพี่น้องครับ นี่ตาของเขาครับจะเป็นเห็ดกอ เห็ดกอเห็ดหน้าขาวเห็ดเผิ่งครับพี่น้องนะตานะตาของเขานะครับแต่ตาแม่บ้านที่เป็นเห็ดทานหลายครับ <laughs> ที่เห็ดทานแต่เห็ดก็อยากหายากหาห้างแน่นะครับมื้อนี้ก็ได้อยากถือว่าอึดแน่อยู่ครับ สองคนเขาก็ได้เท่านี้แหละครับมื้อน่ะแต่กะตาจากหน่วยเงยจังว่าเนาะครับเนาะ พี่แหละพี่น้องโคกทรัพย์มงคลหม่องเฮามาประจำ คือเก่าเด้อครับ หม่องโคกซีซีเขาบ่ค่อยได้เข้าเนาะครับมาแต่โคกพี่แหละประจำโคกประจำของเขาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีความหมายฝากพี่ฝากน้องเท่านี้นะครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องทิดชัยนะครับ พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ท้ายคลิปนี้ไว้อย่างพี่น้อง ก็ขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆสุขผู้สุขคนล่ะครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ